ตอนนี้เราอยู่กันที่อุโมงค์เบตงนะคะ สวยมาก แล้วก็ระหว่างทางนะคะ นี่คือเป็นดอกไม้ไฟ นี่
รู้ด้วยว่ามาอ่ะ
สวย ระหว่างทางก็คือตรงมาจากสี่แยกหอนาฬิกา อันนี้ก็คือภายในอุโมงค์นะคะทุกคน สวยมาก ที่เราเดินก็คือจะเป็นทางนี้ มันก็คือเป็นทางเดินที่สามารถเดินได้ อันนี้ก็คือคุณสุนทรีนะคะกำลังถ่ายรูปมาจากอีกฝั่งหนึ่งนี่นะคะ สวยมาก เฮ้ยแล้วเพิ่งสังเกตว่ามันเป็นรูปมัสยิดด้วย แล้วก็ที่ฝาผนังนี้ก็คือจะมีแบบ เป็นแบบนี้นะ ฝั่งนี้มีไหมวะ ฝั่งนี้ก็คือจะเขียนว่าอะไร เหมือนแหละ โอเค จบแค่นี้ก่อน